เหมือนน้ำตาลทราย หวานนอกคมใน หัวใจ ระแวง แม่มาไร ลอยฟ้า ไม่ใช่วาสนาแล้ววันลาตัวเต็ง
ผมใน ใจแม่เราเองว่านอกผมใน ใจแม่เราเองแม่มาได้ลอยฟ้า วาสนาเวลาตัวเองว่านอกผมใจ แม่มาได้ลอยฟ้า ประทานโทษโปรดกรุณาพระเดชพระคุณที่มาฟัง
ธิดาจะเดินยืนนั่งมาคอยฟังบทเพล
ถ้าขาดตกบกพร่องไม่ถูกต้องคำขาน
ง อย่าเพิ่งตำหนิติลานว่าฉันประพันธ์ยังไม่เก่ง
ยังอ่อนสักทีท่าเชิงรมนายังไม่พร้อม
ให้พาเที่ยวเรียวเราะไม่เหมาะเจาะตรงเพลง
ถ้าพอจะเทียบเปรียบเรื่องเอามาเป็นคือ